สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ สมาธิตั้งมั่น แล้วจึงยกขึ้นสู่วิปัสสนาทำอย่างไร นะคือว่าบางท่านเนี่ยนะก็ มองเห็นว่าสมาธิไม่สำคัญ ดีแล้วสำคัญนะ สมาธินี่ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ก่อนว่าสมาธิเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้เราดับทุกข์ได้ไม่สามารถจะทำให้เรา นะไปสู่การบรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมได้ นะเพราะว่าการที่นะเราจะสามารถนะครับไปสู่อริยสัจธรรมโลกุตตรธรรมมรรคผลนิพพานเนี่ย มันต้องประกอบด้วย2ส่วน ในการปฏิบัติธรรม นะคือส่วนของสมาธิที่เราเรียกว่าสมถภาวนา และส่วนของปัญญานะครับที่เราเรียกว่าวิปัสสนาภาวนา ทั้งสองส่วนนี้มีความสำคัญ นะครับทิ้งไม่ได้จะบอกว่าอะไรสำคัญกว่าอะไรก็ไม่ได้นะเป็นส่วนประกอบในอริยมรรคมีองค์8ประการ ถ้าสมาธิไม่มีเนี่ยอริยมรรคมีองค์8ประการก็ไม่สามารถที่จะรวมนะเป็นหนึ่งในสัมมาสมาธิได้นะถ้าไม่มีส่วนปัญญานะครับก็ไม่สามารถที่จะละประหารกิเลสสังโยชน์ได้นะครับเพราะฉะนั้น ทั้งส่วนของสมาธิและส่วนของปัญญาก็สำคัญ นะเพราะฉะนั้นจึงต้องทำคู่กันไปทั้งสมถะแล้วก็วิปัสสนานะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะเดี๋ยวนี้มันมีสื่อออนไลน์มีธรรมะออนไลน์เยอะนะก็พูดกันไปบางท่านก็บอกว่าสมาธิไม่จำเป็นต้องทำนะบางท่านก็บอกว่า เจริญสติไปนะเดี๋ยวสมาธิก็เกิดนะบางคนก็สับสนน่ะตกลงให้ทำสมาธิหรือไม่ทำดีเจริญสติปัฏฐาน4อย่างเดียวเพียงพอไหม ซึ่งผมก็บอกว่ามันแล้วแต่จริตของแต่ละบุคคลนะผมก็เลยเล่าให้ฟังว่าอย่างส่วนตัวผมเนี่ยเริ่มแรกเลยถ้าปฏิบัติธรรมให้เจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยเจริญไม่ได้ที่เจริญไม่ได้เพราะว่าจิตมันฟุ้งซ่านหนัก จิตเนี่ยมันเปรียบเสมือนวัวกระทิง นะเวลามันฟุ้งซ่านหนักเนี่ยมันเหมือนวัวบ้าที่มันวิ่งขวิดชนไปทั่วนะมันไม่ยอมอยู่ ปกติ มันฟุ้งซ่านมันก็วิ่งบ้าคลั่งไปทั่วบางทีมันฟุ้งซ่านแล้วก็มีโทสะด้วย นะมันก็เลยกลายเป็นวิ่งขวิดนะทั้งโกรธเกรี้ยวนะไหมจิตเราเป็นแบบนั้นนะจิตที่มันเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่านและความโกรธเกรี้ยว เพราะฉะนั้นตอนที่ผมปฏิบัติธรรมใหม่ๆเนี่ยความทุกข์ในใจผมเยอะตอนนั้นอายุ25นะความทุกข์ที่เกิดจากความสับสน ในการเกิดมาสับสนในชีวิตในเรื่องของการทำการงาน นะสับสนเรื่องผู้คนรอบตัวผมที่ชอบผิดศีลทุศีลที่ชอบโกหกที่ชอบทำทุจริตนะที่ชอบกับผิดเป็นถูกกับดำเป็นขาวอะไรประมาณนี้คือผมสับสนเรื่องผู้คนแล้วก็สับสนเรื่องของ การที่ คนเราชอบเถียงทะเลาะกันนะครับ ไม่สามัคคีกันอย่างเงี้ยนะรวมถึงเรื่องของครอบครัวเรื่องของความรัก นะซึ่งผมก็สงสัยว่าทำไม ผู้หญิงส่วนใหญ่นะจะชอบให้ผู้ชายหลอกสมัยก่อนเนี่ยผมมีเพื่อนผู้ชายผมเห็นเพื่อนผู้ชายผมเนี่ย นะไปจีบสาวๆแล้วก็ชอบ เขาเรียกล่อหลอกนะก็มีเทคนิคล่อหลอกแต่ผู้หญิงส่วนใหญ่อ่ะจะชอบผู้ชายให้ล่อหลอกนะแต่เขาไม่รู้ว่าผู้ชายที่ล่อหลอกแบบนี้มันก็ไปล่อหลอกทุกคนนั่นแหละนะ มันก็ไม่รู้ไอ้ความสับสนอย่างเงี้ยมันทำให้ผมเป็นคนคิดเยอะนะพูดง่ายๆคือเป็นคนคิดเยอะตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะวัยทำงาน ชอบมีคำถามว่าทำไมทำไม จนสุดท้ายคำถามพวกนี้มารบกวนนะทำให้ผมกินไม่ได้นอนไม่หลับนะทำให้ผมสับสนทำให้ผมเบื่อหน่ายชีวิตนะทำให้ผมรู้สึกว่า โลกนี้มัน อะไรคือเป้าหมายอ่ะนะคือคำตอบชีวิตอะไรประมาณเนี้ย นะจนเรียกว่า มันก็มีคำตอบกับชีวิตตัวเองว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นะ คงไม่น่าจะเกิน1 ปีนะไอ้พวกความคิดเยอะคิดมากเราเนี่ย ต้องไปพบจิตแพทย์หรือเปล่านะนั่นแหละเป็นที่มาของการปฏิบัติธรรมของผมที่โดนความทุกข์เล่นงาน เมื่อความทุกข์เล่นงานเนี่ยแรกๆผมเจริญสติปัฏฐาน4ไม่ได้หรอกนะมาถามว่าเจริญสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมเนี่ยให้เดินเงี้ยไม่มีสตินะรู้ตัวหรอกว่าเดินก้าวซ้ายก้าวขวาเพราะมันไม่รู้ว่าสติคืออะไร แต่ว่าสติในกายสติในเวทนาเวทนามันมีอยู่อย่างเดียวทุกข์ ความร้อนความทุกข์ความเศร้าหมอง มันมองไม่เห็นอย่างอื่นน่ะเห็นในความทุกข์ นะถ้าเจริญด้วยจิตก็เห็นแต่จิตร้ายอย่างเดียวนะจิตดีนี่ไม่แทบจะไม่มีโผล่มาเลยนะมีแต่จิตร้ายอย่างเดียวมันจะไม่เห็นไตรลักษณ์อะไรนะ แล้วส่วนธรรมะนี่ก็เห็นอยู่อย่างเดียวคือฟุ้งซ่านคือ จิตเรามันไม่หยุดอ่ะมันคิดทั้งวันอ่ะคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นมันไม่หยุดมันก็ไม่เห็นอะไรนะถ้าเจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยผมว่า กลับบ้านตั้งแต่แรกแล้วนะม้วนเสื่อกลับบ้านตั้งแต่แรกแล้วมันผมจึงไม่ถูกจริตนะกับการเจริญสติปัฏฐาน4แต่ผมถูกจริตกับการทำสมาธินะเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าโหทุกข์แบบนี้ไม่ไหวแล้วต้องทำสมาธิให้จิตมันหยุดบ้าคลั่งให้ได้นะให้ไอตัววัวบ้าเนี่ยมันหยุดบ้าคลั่งให้ได้จึงเป็นที่มาของการทำสมาธิด้วยคำบริกรรมพุทโธนะเนื่องจากว่าส่วนตัวมีโอกาสไปอ่านหนังสือธรรมะของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะและลูกศิษย์ของท่านเนี่ยสมัยก่อนเวลาเดินตามห้างนี่จะมี นะอย่างหลวงปู่ขาวอนารโยนะหลวงปู่ฟั่นอาจารโร นะแล้วก็ หลวงปู่ดุลนะอตุโลนะ แล้วรวมถึงหนังสือท่านพุทธทาสนะก็เคยอ่านนะ ก็ เอามาปฏิบัติ เพราะฉะนั้นคำบริกรรมพุทโธเนี่ยนะจึงเป็น ถูกจริตกับผมเหมือนกันพูดง่ายๆนะเพราะผมกำลังโอ้โหตอนนั้นจิตนี่มันเหมือนวัวบ้าคลั่งที่เกี้ยวกราดโกรธไปทั่วนะ ก็ใช้คำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยผ่านไป3 เดือน นะมันก็สงบ เราเริ่มติดสมาธินะเพราะว่ามันเปลี่ยนชีวิตจากความทุกข์ นะเป็นความสุขอ่ะความสุขจากอยู่ในสมาธิอ่ะนะสมาธิสงบสุข ปิติเย็นเวลากลับบ้านตอนเย็นเนี่ยไม่อยากดูหนังไม่อยากฟังเพลงเลยนะอยากเข้าห้องเดินจงกรมนั่งสมาธิเสร็จแล้ว ก็รู้สึกถึงความเย็นไอเย็นที่ปกคลุมร่างกายเกิดปิติเกิดสุข เกิดเอกัคคตาก็ชอบติดสมาธิอย่างเงี้ยนะ ทำอย่างเงี้ย3 เดือน6 เดือน นะติดอยู่ในความสุขเนี่ย แต่พอออกไปข้างนอกเวลาทำการงานที่บริษัทเนี่ย มันก็เกิดบางทีก็เกิดโมโหเหมือนกันนะก็เหมือนเดิมอ่ะก็ยังเจอคนรอบตัวเหมือนเดิมๆยังพูดโกหกยังทุศีลยังกลับผิดเป็นถูกกับถูกเป็นผิดกับดำเป็นขาวกับขาวเป็นดำก็บางทีก็หงุดหงิดนะก็ยังก็มานั่งสงสัยทำไมเราฝึกสมาธิอย่างนี้เราอยู่แต่สมาธิใช่ไหมก็ไปลางานมาอยู่แต่สมาธิซึ่งมันขัดกับความเป็นจริงของชีวิต ก็เริ่มมาอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยนะตอนนั้นก็ประมาณ6 เดือนนะก็อ่านพระไตรปิฎกด้วยศึกษาคู่ไปกับการปฏิบัติธรรม ก็ไปอ่านถึงหมวดเรื่องของสติปัฏฐาน4เรื่องของโพธิปักขิยธรรม37นะไปอ่านถึงเรื่องของ ขันธ์ห้าอะไรทั้งหลายอย่างนี้แหละนะในพระไตรปิฎกนะก็อ่านมาก็มานั่งพินิจพิจารณา บางทีเรามีเวลาเราก็มานั่งพินิจพิจารณาขันธ์ห้าใช่นะก็แยกร่างกายเราขันธ์ห้าเป็นยังไงยังไง นะก็พิจารณาถึงสติเพราะฉะนั้นจิตเริ่มสงบแล้วพอผ่านไป6 เดือนเริ่มสงบ พอเรา นั่งสมาธินะอยู่ที่บ้านเนี่ยนะพอจิตเราเริ่มสงบใช่ไหมคำบริกรรมพุทโธตอนนั้นไม่ต้องใช้ละพอจิตเราสงบเนี่ย มันก็จะทำให้จิตเราละเอียดลมหายใจเราก็ละเอียด นะแต่ว่าเมื่อเราหลับตาเนี่ยลมหายใจเราละเอียดนะ หายใจเข้าหายใจออกไม่ต้องใช้คำบริกรรมแล้วหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้จิตไม่ฟุ้งซ่านละหายใจเข้าหายใจออก ก็จะเห็นอกกระเพื่อมเบาๆนะ บางเวลาเนี่ยบางช่วงนี่นะกายก็อย่างเหมือนไม่มี เพราะว่ากายเรานิ่งไงปากเรางับ ปากเรานี่ลิ้นนี่ไม่กระดุกกระดิกนะน้ำลายไม่กลืนทั้งสิ้น นั่งเหมือนตอไม้อะนะรู้อย่างเดียวคือจิต ซึ่งมันรู้ ในลมหายใจเข้าลมหายใจออก ตอนนั้นแหละเรียกว่าอานาปานสติเต็มที่ละหายใจเข้าหายใจออกรู้ ไม่ว่าจะเป็นยาวไม่ว่าจะเป็นสั้น เข้ายาวออกยาวเข้าสั้นออกสั้น นะเข้าละเอียดนะออกละเอียดเนี้ยมันจะรู้ ดูลมหายใจออกอย่างเดียว นะมันก็จะเห็นอกกระเพื่อมเบาๆนะการไหวเบาๆนี่ก็คือเริ่มที่ว่ากำลังของสมาธิเราอะนะเริ่มมีกำลังแล้วคือสมาธิเราเริ่มตั้งมั่นนะ นั้นเมื่อเราเจริญนะสมาธิมาตั้งมั่นตรงนี้แหละ นะคราวนี้พอตั้งมั่นอย่างนี้ใช่ไหม เราก็เริ่มยกขึ้นสู่วิปัสสนา คำว่ายกขึ้นสู่วิปัสสนาเนี่ยก็แบบว่า เราก็ดูสินะดูคนนี้เป็นผู้ดูนะลมหายใจเข้าลมหายใจออก เราก็เห็นกายเรากระเพื่อม เราเห็นเฮ้ยกายเมื่อกี้นี่เน่าละ มัน อกพองใช่ไหม อกยุบใช่ไหมเราเห็นอิริยาบถแต่ไม่ได้เห็นด้วยตาแบบนี้นะเราหลับตาเราเห็น จิตเราเห็นว่า อิริยาบถเก่า ดับอิริยาบถใหม่เกิดเดี๋ยวต่อมาอิริยาบถใหม่กลายเป็นอิริยาบถเก่า นะแล้วกลายเป็นอิริยาบถใหม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยอ๋อ มันไม่เที่ยง กายเรานี้ไม่เที่ยง ใช่ไหม กายเราไม่เที่ยง กายเรานี้มันแปรปรวนเนาะ แล้วเราเห็นลมหายใจเข้าออกไงความแปรปรวน ใช่ไหมอ๋อแล้วลมหายใจนี้มันไม่ใช่ของเราอ่ะ กายเราก็ถ้าแยกธาตุแยกขันธ์มันก็คือประกอบด้วยธาตุสี่อ่ะ ดินน้ำลมไฟอ่ะไม่ใช่ของเรา เพราะฉะนั้นใครที่ทำสมาธิแล้วก็สามารถเริ่มเห็นอย่างเงี้ย เนี่ยคือยกขึ้นสู่วิปัสสนา นะก็พิจารณา นะเห็นอย่างเงี้ยคำว่าวิปัสสนาคือเห็นนะ ไม่ใช่คิดแต่แน่นอนนะสำหรับผู้ที่เจริญวิปัสสนาแรกๆมันไม่คิดก็ไม่ได้หรอกมันก็เผลอไปคิดนะผสมกับเห็นนี่แหละเดี๋ยวเห็นบ้างคิดบ้างเห็นบ้างคิดบ้างไม่ผิดนะ เพราะว่ากำลังจิตเราก็ยังไม่เพียงพอที่จะไปเห็นหรอก มันก็เห็นได้เท่าที่เห็นนะเห็นบ้างคิดบ้างช่างมัน ก็ดูไป นะดูไปเรื่อยดูไปแบบสบายๆอ่ะดูไปแบบไม่ใช่ไปเพ่งดูนะดูแบบสบายๆหายใจเข้าหายใจออกคำบริกรรมไม่ต้องใช้แล้วก็ได้พุทโธ นะยกเว้นว่ามันฟุ้งซ่านกลับมาใหม่นะท่านก็ไปพุทโธ ถ้าไม่ฟุ้งซ่านกลับมาใหม่เนี่ยนั่นดูลมหายใจเข้าออกแผ่วเบาไม่ต้องใส่คำบริกรรมเข้าไป หายใจเข้าหายใจออก นะดูไปตาม ความจริง ไม่ใช่คิดนะดูไปตามความจริงอกกระเพื่อมเข้า นะอกกระเพื่อมหายใจออกเนี่ยดูมันเราก็เห็นตามความเป็นจริงว่าเนี่ยกายไม่เที่ยง แปรปรวน ไม่ใช่ตัวตนเป็นอนัตตาประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ถ้าใครจิตสงบอย่างเงี้ย จิตก็จะมีปิติมีสุข นะเราก็จะไปดูที่เวทนาโอ้จิตมีสุข แต่สุขมันไม่เที่ยงนะถ้าเกิดใครเห็นจริงๆเนี่ยถ้ายกขึ้นสู่วิปัสสนานะ แม้แต่สมาธิของเราเนี่ยมันก็เกิดดับนะแต่มันเร็ว บางช่วงขณะจิตที่เรา เห็นอยู่ในความสุขในเวทนาเนี่ยบางทีจิตเราก็หนีไปรู้ที่ฐานกายนะมันก็จะเห็นว่าโอ้ เมื่อกี้มันรู้เวทนาสุข ตอนนี้มันก็หนีไปรู้ที่ กาย ว่ามันกระเพื่อม มันไหวมันแปรปรวน เห็นไหมจิตก็จะเกิดปัญญา สลับกับสมาธินะ ไม่ได้ว่าจิตเราอยู่ในสมาธิอย่างเดียวนะ บางทีมันอยู่ในสมาธิสงบก็จริงนะ แต่ว่าจิตอ่ะมันเกิดดับไง มันดับจากอารมณ์นะของสมาธิ มันก็ไปปรากฏสติในกาย แล้วมันก็เกิดปัญญานะที่รู้ความเป็นไตรลักษณ์ในกายแล้วสักพักหนึ่งมันก็กลับไปที่อารมณ์สมาธิ นะแล้วก็เป็นสุขอีก มันเกิดดับเกิดดับอย่างเงี้ยจิตเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับแต่มันเกิดดับเร็ว หลายคนจึงนึกว่าสมาธิเนี่ยมันเที่ยงนะจิตมันอยู่ในสมาธิมันแช่อยู่เนี่ยมันไม่ได้เกิดดับจริงๆมันเกิดดับนะ แต่มันเกิดดับเร็ว ตัวอย่างเนี่ยก็คือการที่เมื่อสมาธิเราตั้งมั่น นะด้วยคำบริกรรมพุทโธเนี่ยแหละแรกๆเราใช้พุทโธเนี่ยเราก็ยอมเสียเวลา3เดือน6เดือน9เดือนปีนึงก็แล้วแต่แต่ละบุคคลอันนี้ตอบไม่ได้แต่ละคนไม่เท่ากัน เพราะฐานสมาธิเราตั้งมั่นแล้วเนี่ยนะคำบริกรรมพุทโธเราอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะ เพราะว่าลมหายใจเราละเอียดเราก็ดูมันเฉยๆไม่ต้องไปเพิ่มภาระคำบริกรรมพุทโธให้มันนะ ให้จิตมันดูตามความเป็นจริงของลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจเข้าลมหายใจออกเห็นถึงความเป็นไตรลักษณ์ของลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของอกที่กระเพื่อมนะอิริยาบถเก่าดับอิริยาบถใหม่เกิดมันเปลี่ยนแปลงแบบนี้ แล้วเห็นเวทนา นะในจิตสุขจากสมาธิเดี๋ยวมันก็ ดับไปนะสุขสมาธินี่มันดับไปแต่ว่าจิตมันไปเห็นนะความเป็นไตรลักษณ์ของกายมันเกิดสติที่กายเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของกายเกิดปัญญาเดี๋ยวมันก็วนกลับมาที่ ความสุขในสมาธินะเห็นเวทนาเห็นสมาธิในจิตเดี๋ยวมันก็ดับไป มันก็ไปไปมามาอย่างเงี้ยนะเห็นการเกิดดับเห็นการเกิดดับอย่างเงี้ย นะ ถ้าใครที่เจริญสมาธิอยู่ในห้องเงียบๆไม่มีเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงแอร์เบาเนี่ย นะจิตมันจะสามารถที่จะเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ในฐานกายเวทนาจิตธรรมเด่นชัด เพราะฉะนั้นการที่ทำสมาธิให้ตั้งมั่นเนี่ย แล้วค่อยยกขึ้นสู่วิปัสสนาเนี่ย มันจะทำให้ท่านสามารถนะเจริญสติปัฏฐาน4นะ ใน4ฐานเนี่ย ในท่านั่งสมาธิเลยก็ได้นะ หรือถ้าเกิดใครนั่งสมาธิแบบนี้แล้วบางทีมันเริ่ม เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเริ่มสมาธิมันอ่อนนะก็ถูกนิวรณ์ห้าบางทีเริ่มง่วง นะเพราะมันนิ่งเกินบางทีมันเริ่มง่วงท่านก็เปลี่ยนอิริยาบถเป็นเดินจงกรม การเดินจงกรมเนี่ยมันก็จะเด่นที่อิริยาบถ นะก็มีสติในกายนะแล้วก็มีสติใน เวทนานะในจิตในธรรมก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าพอเริ่มเดินจงกรมเนี่ยนะสติในกายก็จะเด่นขึ้นมาละเพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวเห็นอิริยาบถเก่าดับอิริยาบถใหม่เกิด แต่ตอนท่านั่งเนี่ย นะมันจะเห็น ในกายเนี่ยลดลงนะแต่เห็นอยู่นะเห็นอกกระเพื่อมลมหายใจละเอียดเข้าออกยังเห็นอยู่นะ ยกเว้นว่าลมหายใจท่านจะละเอียดมากๆนะแต่ว่ามันจะอาจจะไปเด่นที่เวทนาจิตธรรมขึ้นแทนก็ได้ ลักษณะแบบนี้ก็คือการทำสมาธิให้ตั้งมั่นก่อน แล้วค่อยยกขึ้นสู่วิปัสสนานะ ก็คือการเห็นตามความจริงไม่ใช่ไปเพ่งดูมันนะแต่เห็นตามความเป็นจริงเมื่อจิตเรานะครับอยู่ในอารมณ์ต่อเนื่อง นะครับของฐานกายเวทนาจิตธรรม ซึ่งมันสามารถทำสลับไปสลับมาไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรมนั่งสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิ ก็ทำให้การปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยก้าวหน้ารุดหน้าไป แล้วอย่าลืมนะสองอย่างนี้ต้องไปคู่กันนะครับทั้งสมถะและวิปัสสนาทิ้งไม่ได้นะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ